สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปทำนายดวงความรักของคนรอรักเก่าชาวเมษนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ว่าคนรักเก่าของคุณมีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาไหมสถานการณ์ของเขา ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ และจะเป็นยังไงต่อไปในเดือนสิงหาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องติดตามรับชมจากนี้เลยค่ะ โอเค การนับราศีก็เป็นแบบตะวันตกนะคะ แล้วการดูดวงก็เป็นการดูดวงแบบโดยรวม ฉะนั้นมันอาจจะไม่แม่นยำสำหรับทุกคนนะคะ โอเค เรามาดูสถานการณ์ของคุณกันก่อนเลยดีกว่า สถานการณ์คนรอเป็นยังไงบ้างคะ คนรอ สามเหรียญ Wheel of Fortune นะคะ King of Swords นะคะ Ace of Swords แล้วก็ High Priestess นะคะ ความสถานการณ์ฝั่งของคุณเนี่ย เหมือนอยากที่จะใช้สื่อบุคคลที่3หรือสื่อกลางในการที่จะคุยหรือติดต่อกับคนเก่าหรือคนเก่าของคุณนะคะ เป็นชาวธาตุลมเด่นมากๆนะคะ ลมได้แก่กุมเมถุนหรือตุลนะ แต่ความรู้สึกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งมันยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยออกมาได้ ยังไม่อยากให้เขาได้รู้ความรู้สึก หรือไม่อยากเขาได้รับรู้ว่าคุณยังคิดถึงหรือยังรอ อันต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นสำหรับคนรอเท่านั้น บางคนไม่ได้รอนะคะ ซึ่งถ้าเป็นการส่องเนี่ยน่าจะไม่ได้นะ ต้องเป็นราศีหรือลัคนาของตัวเอง และต้องเป็นของคนที่กำลังรอนะคะ ยังรอรักเก่าอยู่นะคะ ถึงจะได้ เพราะว่าบางคนบอกว่าไม่รอแล้วนะ ไม่รอแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ก็ทำสำหรับคนรอนะคะ ก็อย่างน้อยให้เขาได้แบบชื่นใจมีกำลังใจบ้างนะไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะคะ ทีนี้เรามาดูฝั่งของเขาบ้าง พอยต์หลักๆเลย สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงบ้างคะ เดวิลค่ะ โอเค เขาเจอเรื่องของบุคคลที่3อยู่นะคะ หรือความรักที่ยังเลือกไม่ได้สองจิตสองใจแล้วก็มีตัวเลือก เขาค่อนข้างมีเสน่ห์ค่ะ และเขารู้สึกว่าเขาภูมิใจในตัวเองมาก เขาภูมิใจที่เขามีการเริ่มต้นใหม่ ภูมิใจที่มีคนเข้ามาเรื่อยๆ แต่ถามว่าเขาเลือกใครแล้วหรือยังก็ยังไม่ได้เลือกใครนะคะ เดวิลถามว่าตัดคุณไหมก็ยังตัดไม่ขาดหรอกค่ะ ทางความรู้สึกก็ยังมีอยู่บ้าง หรือถ้ามีโอกาสได้กลับไป อาจจะไม่ได้กลับไปด้วยความรักหรือความคิดถึง หรือจะกลับไปในเชิงของบวกอะค่ะ เชิงทางบวก มันจะเป็นในลักษณะของผลประโยชน์ซะมากกว่านะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เขารู้สึกยังไงนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง 10 ดาบค่ะ Temperance นะคะ 3ไม้เท้านะ 2ถ้วย ที่ผ่านมาถามว่ารักจริงหรือเปล่า ก็เป็นความรักจริงๆนะคะ แต่ด้วยการที่ว่ามันไปต่อไม่ไหว ยื้อต่อไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วก็มีเรื่องของบุคคลที่3เข้ามา แล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นทางออกที่ดีกว่า ถ้าเราจะเดินออกมาหรือแยกย้ายออกมานะคะ แยกย้ายกันไปคนละทาง เขาเดินในทางของเขา คุณเดินในทางของคุณ แต่ที่ผ่านมาถ้าคุณสงสัยว่าเขารักเราจริงไหม เขารักเราจริงนะคะ แล้วเขาก็มีความสุข เขาก็คิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้นอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค แล้ว เขาคิดว่าคุณเป็นคนยังไงล่ะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนยังไงที่ผ่านมา เป็นคนคิดมากค่ะ คิดมาก คิดเยอะ คิดแยะ ไม่ค่อยปลดปล่อย ไม่ค่อยที่จะแบบ เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะมีความอึดอัดในความสัมพันธ์นิดนึง แล้วก็คิดเยอะ คิดแยะ คิดบางทีคิดเอง คิดเอง เออเอง มโนอะไรอย่างเงี้ยเยอะในความสัมพันธ์ เขาก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นจุดที่อาจจะต้องจบ มันไปต่อได้ยาก แล้วบวกกับว่าดันสิ่งที่คุณคิดเนี่ย มันดันเป็นเรื่องจริงด้วย เป็นเรื่องของบุคคลที่3ด้วยนะคะ เขาเลยเลือกที่จะจบ แล้วก็เลือกที่จะปล่อยดีกว่า แต่ถามว่าคิดถึงไหม ก็คิดถึง แต่เขามองไปข้างหน้าแล้วมันอาจจะไม่มีหนทางแล้ว อย่างที่บอกว่ามันตื้อไปหมดแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์ รักไหมรัก แต่มันไปต่อไม่ไหวนะคะ แล้วมีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาไหมนะคะ มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาไหม Tower นะคะ 4ไม้เท้า Hermit 7ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ Page of Swords มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาไหมในเดือนสิงหาคมนี้ ถ้ามีก็คือจะมีแบบเข้ามาแบบที่คุณไม่ทันคาดคิดอะค่ะ ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะส่งข้อความมา ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะโทรมานะคะ เพราะเขาเองก็ยังคิดถึงเราในช่วงที่เหงา ในช่วงที่อยู่คนเดียว เปล่าเปลี่ยวหัวใจเขาจะคิดถึงเรา ยังคิดถึงเราอยู่แต่ในเรื่องของ reaction เขาอาจจะไม่ได้มี เขาเรียกอะไรอะ มันยังมีแบบว่า เส้นบางๆกั้นอยู่ มันยังมีกำแพงบางๆกั้นอยู่ ระหว่างคุณกับเขานะคะ โอเค เปอร์เซ็นต์ที่จะกลับมานะ ประมาณ 60 40 นะคะ แล้วเขามีอะไรในใจอยากจะบอกคุณไหม อะไรในใจอยากจะบอกคุณไหม 2เหรียญ Empress นะคะ 7ถ้วย อยากให้คุณแบบว่า อย่าคิดเยอะเกินไป อย่ายึดติด กับอดีต อย่ายึดติดกับเขาเกินไป หรือกับความรัก แล้วก็ ความรักครั้งหน้าที่เขาอยากให้คุณเจอก็คือคนที่เขาจะให้เกียรติคุณจริงๆ แล้วก็ ซื่อสัตย์กับคุณจริงๆ แล้วก็ไม่มีเรื่องบุคคลที่3เข้ามา แล้วเขาก็ขอโทษด้วยนะที่ เขาลังเล เขาโลเล เขาไม่นิ่งเอง จิตใจเขาไม่นิ่งมากพอนะคะStrength ลดความอึดอัด ลดความกดดันลง มันก็จะดีกว่านี้ เราคงไม่จบ เราคงที่จะไปต่อข้างหน้าได้ ถ้าตัดเรื่องอย่างที่บอกออกไปนะคะ ความคิดบวกกับตัวเขาเองด้วย ด้วยความที่มันมีแรงกดดันสูง แล้วมันมีช่องว่างที่ได้เจอคนใหม่ เขาก็เลยเลือกที่จะเป็นในลักษณะเดวิลแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นไพ่เดตามมาก็คือจบ ต่อให้มีการวนกลับมาคุยอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นในลักษณะคนคุยเฉยๆ หรือคุยแล้วก็จบนะคะ คงไม่ได้กลับมาเป็นในลักษณะเดิม นะคะ โอเค เป็นยังไงต่อไป Nine of Cups นะคะ Strength ค่ะ ยังมีการกังวลสับสนเกี่ยวกับความสัมพันธ์อยู่บ้าง คิดถึงบ้าง นะคะ คิดถึง ต่างคนต่างก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงกันอยู่ แต่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ เกณฑ์ที่จะกลับมาก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุย แต่ว่าเขายังสองจิตสองใจและการที่เขาจะเดินกลับมาแบบ 100% ก็ไม่ได้กลับมาแบบคบกันนะคะ คือกลับมาได้คุยกันเฉยๆนะคะ โอเค ไพ่ความรักอยากจะบอกอะไร Let your friend help you อย่างที่บอกนะคะว่าจะผ่านสื่อกลาง ในการคุยในการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นสื่อบุคคล หรือว่าจะเป็นสื่อโซเชียลก็ตามนะคะ การให้โอกาสความสัมพันธ์อีกครั้ง Release your ex ค่ะ ปลดล็อกอดีต แล้วก็เดินหน้าต่อดีกว่า ถ้าคุย แล้วความรู้สึกของคุณยังยึดติดเกี่ยวกับอดีต เกี่ยวกับความรู้สึกเก่าๆ ความรักอะค่ะ มันไปไม่ถึงฝั่งฝัน พูดง่ายๆว่า กลับมาคุยแต่ว่าไม่ได้กลับมาคบนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู 12 ราศีนะคะ ว่าราศีใดจะมีเกณฑ์วนกลับมาอย่างไรบ้างนะคะ เราจะใช้ไพ่ความรักอันนี้นะคะในการดู โอเค เรามาเริ่มจากเมษก่อน เมษจะกลับมาไหมคะ เมษกับเมษจะกลับมาไหม Chemistry นะคะ Heart to Heart Conversation ถ้าการกลับมาของเขาเนี่ย ระหว่างคุณกับเขายังมีเคมีตรงกัน ยังมีความรู้สึกที่ดึงดูดกันอยู่ มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยกันนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้ว อาจจะต้องปลดปล่อยไปคนละทิศคนละทาง คือเข้ามาคุยก็แล้วก็ ปล่อยมือกันไปนะคะ ต่อไปพฤษภ New Love นะคะ Keep an open mind ค่ะ มองว่าเขามีความรักครั้งใหม่ แล้วเขาอยากให้คุณได้เปิดใจไปเจอกับรักครั้งใหม่เหมือนกัน เหมือนเขากำลังคุยหรือดูกับคนใหม่อยู่นะคะ ต่อไปเมถุนค่ะ เมถุนนะคะ Finance and Career นะคะ Heart to Heart Conversation แล้วก็โอเค เกณฑ์การกลับมายังไม่มีนะคะ ยังไม่มี อาจจะอยากที่จะคุยหรือมีคำถามอะไรที่ค้างคาใจอยู่ ก็ยังคงไม่ได้รับคำตอบในเดือนนี้นะคะ ต่อไปค่ะ กรกฎ Chemistry นะคะ Children Deception ยังไม่ได้กลับมาค่ะ เพราะว่าถ้าการกลับมาหรือคำขอโทษที่จะได้รับในช่วงนี้เป็นอะไรที่ไม่ค่อยที่จะ บริสุทธิ์นักสักเท่าไหร่นะคะ ก็คืออาจจะมีความเฟกอยู่บ้าง มีความไม่จริงใจอยู่บ้างในความสัมพันธ์ แล้วก็ในคำพูดต่างๆของเขานะคะ ต่อไปสิงห์ค่ะ Let go of control issue นะคะ Chemistry มีความรักแก่กันก็จริง แต่เหมือนเขาอะปลดปล่อยปัญหาตรงนี้ไปแล้ว มีการ move on เดินหน้า แล้วเขาเจอคนใหม่ที่ใช่อยู่ตอนนี้นะคะ ต่อไปกันย์ค่ะ Soulmate Free yourself นะคะ This could be the one ถ้ายังเป็นเนื้อคู่กันอยู่ แล้วยังมีสัญญาณของคู่กันสำหรับกันกับเมษนะคะ ก็จะได้วนกลับมาอีก แต่คุณจะต้องปลดล็อกอะไรบางอย่างในตัวของคุณนะคะ อันนี้เหมือนเป็น challenge เหมือนกันนะ ถ้าเป็นคู่จะได้วนกลับมา แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือต่างคนต่างไปนะคะ ต่อไปตุลนะคะ จะได้กลับมาไหม ตุลจะกลับมาไหมคะ หรือจะบอกอะไร Heart to Heart Conversation ค่ะ Retreat ค่ะ แล้วก็ You deserve love ค่ะ เขาอยากให้คุณได้เจอกับรักครั้งใหม่ นี่คือสิ่งที่ใจของเขาอยากจะบอกกับคุณจริงๆว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับความรัก ความรักระหว่างเราอาจจะจบไปแล้ว ต่างคนต่างแยกย้ายไปแล้ว เขาอยากให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดี และตัวเขาก็คู่ควรที่จะได้รับความรักที่เหมือนแบบ ศีลเสมอกันน่ะ นะคะ ต่อไปพิจิกค่ะ จะกลับมาไหม Make the effort นะคะ Let go of control issue ค่ะ แล้วก็ forgive and learning มีเกณฑ์ที่จะได้ปลดปล่อยนะคะ มากกว่าที่จะวนกลับมา เพราะว่า ถ้าวนกลับมาเนี่ย มันจะต้องมีการให้อภัย แล้วก็เหมือนกับเราจะต้องเรียนรู้กับจุดเนี้ย กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ถ้าทำได้ ถ้าให้อภัยกันได้ ก็จะได้กลับมาคุยกันนะคะ คุยกัน แค่ทักทายอะ ดูแล้ว เพราะว่าความรักมันอยู่ในลักษณะของความห่วงใยมากกว่านะคะ ต่อไปธนู Romantic Feeling นะคะ Release Your Ex ค่ะ แล้วก็ New Love เขามีการเดทกับคนใหม่อยู่นะคะกำลังดูกับคนใหม่ นะคะก็ Release ก็คือเหมือนละทิ้งอดีต Clear Energy ระหว่างเราไปแล้วนะคะ แล้วก็เดินหน้าต่อ ต่อไปค่ะ มังกร มังกรจะกลับมาไหมคะ Let your friend help you นะคะ Pay attention to the red flag มันจะมีสัญญาณบางอย่าง ที่จะบอกให้คุณได้รู้ว่าคุณควรที่จะไปทางไหน คุณควรรอต่อหรือพอแค่นี้นะคะ เพื่อนหรือสื่อกลางอาจจะเป็นตัวช่วยได้ ว่า เขาอาจจะแบบช่วยนำทางหรือชี้แนะแนวทางให้กับคุณได้นะคะ โอเค ต่อไป กุมภ์ Make the effort this could be the one นะคะ heart to heart conversation มีเกณฑ์ที่จะได้วนกลับมาคุยกันอีกค่ะ อะไรที่ค้างคาใจก็จะได้เคลียร์กันมากขึ้นนะคะ ต่อไปมีนค่ะ Give your relationship a chance ได้รับโอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เร็วๆนี้ค่ะ คุณจะมีการตัดสินใจได้ว่าคุณจะเอายังไง หรืออะไรที่คุณรอคอยมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นน่าจะเป็นเรื่องคนเก่าก็อาจจะได้มีเกณฑ์ได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวเมษก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ